อ้าววันนี้ พวกชาวคณะสกลนคร ซึ่งเราได้มาเป็นประจำทุกปี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องที่เรายังรักษา ประเพณีของชาวพุทธเราว่าพอถึงช่วงเข้าเทศเข้าสู่การเข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษาหนึ่งเดือน ไปถึงวันเข้าพรรษาวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ก็เป็นวันสุดท้ายของการแสวงหาผ้าอาบน้ำฝน ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ในหมู่ชาวพุทธเราว่าก่อนจะเข้าพรรษามีระยะเวลาหนึ่งเดือน เป็นเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระเราแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนได้ ก็เป็นเหตุให้พวกเราชาวพุทธ ต่างหลั่งไหลแสวงหา บุญอันนี้คือพากันรักษาประเพณีอันนี้ไว้ด้วยการต่างหลั่งไหลเข้าไปหาพระเจ้าพระสงฆ์วัดวาต่างๆไปถวายผ้าอาบน้ำฝน จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็อยากจะพูดว่าผ้าอาบน้ำฝนสำหรับพระเราเนี่ย ไม่ขาดแคลนไม่เหมือนสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลการจะไปหาผ้าเนี่ยต้องคอยฟังข่าวนะว่าหมู่บ้านไหนมีคนตายป่าช้าไหนมีคนตายเอาศพไปทิ้งป่าช้าไหนหมู่บ้านไหน พอได้ได้ข่าวแล้วว่าหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้อะไรต่ออะไรมีคนตายวันนั้นวันนั้น ก็ต้องคอยต้องรอไม่ใช่ว่าตายปุ๊บไปทิ้งปุ๊บตัวเองไปเลยกลัวคนอื่นจะไปแย่งไม่ใช่แบบนั้นก็ต้องคอยกาลเวลาซะก่อน เพราะว่าถ้าคนตายปุ๊บเราไปเนี่ยศพนั้นยังเป็นศพเหมือนคนนอนหลับพระพุทธเจ้าไม่ให้เข้าไป เพราะมันเข้าไปเดี๋ยวเป็นศพผู้แซ่ผู้สาวอะใช่ไหมล่ะแทนที่จะไปมองเห็นเป็นอสุภะหัวไปมองเห็นผู้ผู้สาวหลับอยู่ในตายเลยแหละแทนที่จะไประงับกิเลสกับ กิเลสพุ่งขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตแต่ต้องให้สืบข่าวดูว่ามีบ้านนู้นบ้านนี้มีคนตายนั่นนั่นตายผ่านมาเจ็ดวันสิบวันยี่สิบวันอะไรต่ออะไรแล้วก็ไปแหละ ไปใช่ไหมไปแล้วเวลาไปก็ต้องดูทิศทางลมให้ไปเหนือลมไม่ให้ไปใต้ลมเพราะว่าไปใต้ลมบางทีมันมีเชื้อโรคจากศพมันพาเข้ามาก็อาจจะไปติดเชื้อโรคได้ เพราะฉะนั้นให้ไปเหนือลม แล้วก็ไปชักผ้าบังสุกุลที่ห่อศพเนี่ยนะ มาทำผ้าอาบน้ำฝนมาทำ ผ้าผ้าจีวรมาทำผ้าสบงมาทำผ้าทำผ้าสังฆาติเทสังฆาติเพราะฉะนั้นสมัยพุทธกาลเนี่ยเรื่องผ้าสำหรับพระเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องยากลำบากไม่ใช่เล่นไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยเพราะฉะนั้นในพระวินัยของพระเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยพระวินัยของพระเนี่ยต้องการให้ปฏิบัติอย่างตึงไม่ต้องการให้หย่อนใช่ไหม ไม่ต้องการให้หย่อนต้องการให้ตึง เพราะฉะนั้นยังมีแต่พอตึงแล้วเนี่ยบางทีการแสวงหาของพระมันยากมันลำบากมันเหน็ดเหนื่อยต้องไป ไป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 ไม่ได้พักไม่ได้อะไรต่ออะไรบางทีฉันมื้อเดียวมันก็ไม่พอเพราะมันเหน็ดเหนื่อยอดอยากไปมันไปแบบนั้นพระพุทธเจ้าก็เลย อนุญาตปรัมปละโภชนา ตาอาหารตามภายหลัง นี่มามาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง จะว่าได้ฉันเพลฉัน ฉันก่อนเที่ยงได้อะไรแบบนี้เห็นไหมล่ะเพื่อให้มีกำลังที่จะไปขนขวายแสวงหา เพราะฉะนั้นเรื่องการแสวงหาผ้าของพระเนี่ยในสมัยพุทธกาลยากลำบาก ยากลำบากมากจริงๆนะเพราะยังไม่มีคฤหบดีจีวร คือยังไม่มีผ้าที่ศรัทธาญาติโยมมาถวายใช่ไหม จนกระทั่งว่าเวลาพอถึงเวลา เวลาเวลาเอ่อ คืออยู่ในอยู่ในเอ่ออยู่ในเมืองราชคฤห์อะไรซึ่งเป็นเมืองทุรกันดารแห้งแล้ง ซึ่งมันมันมันอดอยากขาดแคลนน้ำ พระไอ้มันมีแหล่งน้ำแหล่งเดียวไม่ว่าพระราชามหากษัตริย์ไม่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ว่าชาวบ้านชาวเมืองไม่ว่าพราหมณ์ไม่ว่าอะไรก็ก็ไปเอาแต่น้ำอันนี้มา เพราะฉะนั้นมันมันมันก็ไปลุมแย่งกันน้ำอันนี้ตอนนี้พอพระเราไปอาบน้ำอันนี้พระเจ้าพิมพิสารมาจะมาสรงน้ำมาเห็นพระเราอาบน้ำอยู่ก็ด้วยความเคารพพระก็เลยไม่กล้าเข้าไปก็เลยคอยอยู่ข้างนอกให้พระสงน้ำเสร็จซะก่อนแล้วกลับไปพระเจ้าพิมพิสารนี่ค่อยเข้าไปสง ตอนนี้ความเป็นพระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปไหนก็โอ้โหข้าราชบริพารไปปานกองทัพ ก็ไปพอพระเจ้าพอพระออกไปมันก็ง่ายค่ำมืดเย็นแล้วพระเจ้าพิมพิสารไปสรงน้ำสรงน้ำเสร็จก็ยกกองกองคาราวานเข้าเข้าเมือง เอ่อเข้าเมืองราชคฤห์เมืองราชคฤห์ก็ปิดประตูเมืองแล้วเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยพอถึงค่ำมาประตูเมืองเขาก็ปิดไม่ให้คนเข้าไม่ให้คนออกหรอกเหมือนเหมือนประตูรั้วบ้านเราแหละปิดปิดกำแพงเมืองเข้าไม่ได้หรอก พระเจ้าพิมพิสารพอพอประตูเมืองปิด ด้วยความไม่ได้ตั้งเจตนาไปค้างแรมเนี่ย ก็ต้องไปค้างไปไปค้างแรมอยู่ทางหน้าประตูเมือง ไอ้พวกข้าราชบริพารที่ติดตามไปมันไม่มีอะไรที่มาป้องกันเหลือบยุงลิ้นอะไรต่ออะไร มันก็ต้องนอนตามดินตามอะไรต่ออะไรไปเหลือบยุงลิ้นอะไรต่ออะไรก็เยอะแยะไปกัดตอมอะไรต่ออะไรได้รับความทุกข์ยากทรมานตลอดคืน พอมาเข้าเช้ามาเข้าเมืองได้พวกข้าราชบริพารต่างๆก็ตำหนิติเตียนพระว่าทำไมพระเราเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูการการบำรุงอุปถัมภ์จากชาวบ้านชาวช่องมาแล้วยังมาเบียดเบียนชาวบ้านให้เขาได้รับความทุกข์ยากลำบากเพียงแค่การส่งน้ำ พระพุทธเจ้าเห็นเห็นแบบนี้ก็เลยทรงบัญญัติขึ้นมาว่าอยู่ในอยู่ในไอ้ไอ้ไอ้ปัจฉิม ชนบทปัจจันตประเทศคือสถานที่ธุรกันดารแห้งแล้งต่างๆบัญญัติให้พระสิบห้าวันอาบน้ำในครั้งหนึ่ง คิดดูไม่ได้อาบน้ำแบบพวกเราทุกวันนี้นะวันหนึ่งอาบสามสี่ครั้ง พระเราอยู่ในปัจจันตประเทศคืออยู่ในที่ธุรกันดารแห้งแล้งอดอยากขาดแคลนพระเราสิบห้าวันอาบน้ำครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้ไปแย่งน้ำจากชาวบ้าน จากนั้นพระเราก็ต้องมีต้องรู้จักเช็ดตัวรู้จักอะไรทำความสะอาดตัวไม่งั้นสิบห้าวันเหม็นไตห่าเลยจมูกหักเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาฝนมันตกอ่ะ ฝนมันตกพระเราก็ถือโอกาสโอ้โหฝนตกไม่ได้อาบน้ำมาตั้งสิบสามสิบสี่วันแล้วอาบเต็มที่เลยแต่ด้วยความหาผ้าผ้าเนี่ยหายากมาก ถ้าฝนตกเราไปนุ่งอาบน้ำอะไรต่ออะไรมันก็เปื่อยมันชื้นอย่างไรล่ะมันก็ยุ่ยมันก็เสียหายมากพระก็เลยตะเบือยกายอาบน้ำก็เต็มวัดเลยอาบน้ำฝนก็เต็มวัด พอดีวันนั้น นางวิสาขาให้คนใช้เนี่ย ไปนิมนต์พระมาเพื่อจะมาฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นที่บ้าน ไอ้คนใช้ไปมันก็ไปถึงมันก็ไม่เห็นพระเลยมีแต่ชีเปลือยเต็มวัด มันก็เลยกลับมากลับมาบอกนางวิสาขาบอกเอ๊ะไม่มีพระเลยมีแต่ชีเปลือยเต็มวัดนางวิสาขาเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เป็นไงเมื่อเช้ายังไปวัดยังพระเต็มวัดอยู่ให้กลับไปใหม่ กลับไปใหม่ก็เห็นแต่ชีเปลือยเต็มวัดไม่เห็นพระเลยก็กลับมาบอกนางวิสาขาอีกนางวิสาขาสงสัยก็เลยไปด้วยตัวเอง พอไปก็ไปเห็นพระเปลือยกายอาบน้ำก็เต็มวัดเลย ก็เกิดความรู้สึกสลดสังเวชขึ้นมาว่าเอ๊ะพระเราเป็นเพศที่ผู้คนเคารพกราบไหว้นับถือเอ่อเป็นเพศที่สูงเด่น แล้วมาเปลือยกายอาบน้ำแบบนี้ไม่เหมาะไม่งามไม่สมควรเลยเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมันยังมีขนปกปิดอวัยวะที่ควรต่อการปกปิด แต่พระเรามาเปลือยกายอย่างนี้ไม่เหมาะไม่งามเลยนางวิสาขาก็เลยเข้าไปขอพรจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้าขอให้หม่อมฉันเนี่ยได้ถวายผ้าอาบน้ำต่อภิกษุสงฆ์เถิดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกนางวิสาขาเธอเป็นผู้ฉลาดรู้จักหาบุญรู้จักแสวงหาบุญมากก็เลยอนุอนุญาตให้พระรับผ้าอาบน้ำฝนได้ ก่อนเข้าพรรษาหนึ่งเดือนคือก่อนเข้าฤดูฝนหนึ่งเดือนเพื่อเตรียมใช้ในฤดูฝนเนี่ยไหมล่ะก็เลยเกิดการถวายผ้าอาบน้ำฝนมาพระก็เลยได้รับความสะดวกสบายขึ้นมาหน่อยนึงไม่ต้องไปโอ้โหไปทอบทอบหาบางสกุลหาอะไรต่ออะไรมาเดือดเนื้อร้อนใจอย่างแต่ก่อนนี้ก็เลยมีการถวายผ้าอาบน้ำฝนมาเรื่อยๆก็เป็นประเพณีที่ดีงามแม้ในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคฤหัสถ์ฆราวาสเนี่ยก็ต่างหลั่งไหลมาถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระเจ้าพระสงฆ์มากอะไรต่ออะไรก็มาทำประโยชน์ได้มากมายไก่กองหรอกใช่ไหมล่ะเออถึงแม้ว่าผ้าอาบน้ำฝนมีสักร้อยผืนแต่เราใช้ผืนเดียวก็พออีกเก้าสิบเก้าผืนไม่ใช่ว่าไปทิ้งเกินกาดอะไรต่ออะไรก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นมันก็เกิดประโยชน์ขึ้นมาก็เกิดเป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ยแหละสมัยพุทธกาลดูสิ เออเออ เศรษฐีเอาผ้าจีวรไปถวายแก่พระอานนท์ ไปถวายพระอานนท์เนี่ยกองหนึ่งมันก็ไหลไหลสิบผืนพระอานนท์ก็ก็รับหมด รับมาก็เกิดพระเจ้าแผ่นดินก็เกิดตำหนิติเตียน พระเจ้าปเสนทิโกศลอ้าวพระอานนท์นี่ทำไมเป็นพระมาเลยมาขี้โลภเหลือเกินนี่เขามาถวายผ้าจีวรตั้งสิบยี่สิบผืนยังรับเอาหมดเลยเนี่ยทั้งทั้งจีวรตัวเองก็มีอยู่ทำไมรับเอามากมายไก่กองแบบนี้มันขี้โลภเนี่ยอะไรต่ออะไร อ่าพอพอกล่าวอย่างนั้นก็พระพุทธเจ้าก็เลยเออเอ๊ะทำไมพระอานนท์ขี้โลภอย่างนี้ก็บอกให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเอาไปถวายไปไปถามเอาเถอะไปถามพระพระอานนท์เองว่าทำไมถึงไปใช้จีวรไปรับจีวรเยอะขนาดนี้ พระอานนท์ก็เลยพอไปถามพระอานนท์ทำไมถึงรับจีวรจีวรเยอะอย่างนี้ พระอานนท์ก็เลยบอกว่าที่รับมาเนี่ยก็ องค์ใดที่มีจีวรอันเก่าคร่ำค่าอันขาดแล้วอันยุ่ยแล้วก็ถวายองค์นั้นให้เปลี่ยนจีวรนั้นเสีย เอาแล้ว พระเจ้าพิมพ์พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ถามแล้วแล้วจีวรเก่าเอาไปไหนล่ะจีวรเก่าก็ไปตัดเอาเป็นผ้าอาบเป็นผ้าผ้านุ่งอย่างอื่นเอาแล้วผ้านุ่งอย่างอื่นอังสาพวกนั้นเอาไปไหนล่ะแต่ผ้าอันนั้นก็ไปเอาไปเป็นผ้าเช็ดบาตรเอาไปเป็นเป็นผ้าปูนอนอ่าเป็นเป็นผ้าอันนั้นเอาแล้วผ้าปูนอนผ้าเช็ดบาตรเก่าไปไหนล่ะเอาผ้าปูนอนผ้าเช็ดบาตรเก่าก็ไปเอาไปเป็นผ้าผ้าเช็ดมือเอาเป็นผ้าเช็ดเท้าเอาแล้วผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดเท้าเก่าไปไหนล่ะผ้าเช็ดมือเช็ดเท้าอันเก่าก็เอาไปคลุกกับคลุกกับดินคลุกกับดินแล้วมาโปะมาโปะทำกุฏิฝากุฏิ เห็นไหมไม่ได้ทิ้งอันไหนสักอันหนึ่งเลยพอพระเจ้าปเสนทิโกศลฟังโอ้โหพระอานนท์เป็นแบบนี้เองเนาะพระเราที่รับสิ่งรับของมาเป็นแบบนี้เองก็เลยเอาจีวรมาถวายพระอานนท์อีกห้าร้อยผืนนู่นน่ะเห็นไหมล่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเถอะ มาเข้ามาในวัดแล้วเนี่ยจะให้ก่อเกิดประโยชน์เยอะที่สุดครูบาอาจารย์เนี่ย ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะสายกรรมฐาน ท่านสอนในเรื่องการประหยัดท่านบอกว่าแม้มีมากก็ให้ยินดีในส่วนน้อยไว้ สมัยอาตมาอยู่กับ ท่านอาจารย์ใหญ่สิงห์ทอง ท่านอาจารย์ใหญ่สิงห์ทองเป็นยังไงพระเราเนี่ยสมัยนั้นมันยังไม่มีไฟฟ้าเราก็ใช้เทียนกัน ใช้เทียนพอพอจุดเทียนจุดเทียนไปมันเหลือแท่งสั้นๆไอ้ข้อนิ้วเดียวไอ้สองข้อนิ้วไอ้เนี้ยนะถ้าเราจะจุดอีกเราจะจุดต่อมันไม่พอเราก็เลยดึงออกดึงออกจากจากฐานแล้วก็โยนทิ้งทิ้งใส่กระโถนทิ้งใส่ไอ้ถังขยะแล้วก็เทียนใหม่มาจุดตอนนี้ไอ้ไอ้เหลือข้อเดียวข้อเดียวอะไรต่ออะไรนี่แบบเนี้ยมันก็ไปทิ้งไงไปทิ้งชายป่าไปทิ้งเก็บมาแล้วถ้ามาจุดที่จุดไฟแล้วก็มาต่อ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 แล้วมาจุด ใช้อีกมาต่อต่อจุดใส่ในโคมในโคมเดินจงกรมเดินจงกรมได้อีกเห็นไหม เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านใช้อย่างนั้นท่านบอกว่าสมัยหลวงปู่มั่นอยู่มันขาด มันขาดสมัยสงครามใช่ไหมสมัยสงครามตอนนี้พระไอจีวรเนี่ย จีวรของพระเราเนี่ยขาดเนี่ย ท่านเอาหลังตัวเลือดเป็นเกณฑ์แสดงว่าอันเนี้ยแสดงว่าในสมัยพุทธกาลมีตัวเลือดแล้วนะ ท่านเอาตัวเลือดเป็นเกณฑ์เนี่ย ไม่ให้ขาดข้ามคืนเนี่ย ใหญ่เกินหลังตัวเลือด ถ้าจีวรของเราขาดเนี่ยใหญ่เกินหลังตัวเลือดข้ามคืนเรายังไม่ได้ซ่อมเนี่ย ขาดแล้วผ้านั้นขาดคลองแล้ว ถ้าเล็กกว่าหลังตัวเลือดไม่ได้ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าใหญ่กว่าหลังตัวเลือดเนี่ยไม่ การหลวงแต่หลวงหลวงตามหาบัวท่านอาจารย์ใหญ่สิงห์ทองท่านยังดุพวกเราเรื่อยแหละไอ้พวกท่านนี่นะฮะมันใช้ของไม่รู้จักเกณฑ์ไม่รู้จักประมาณมันไอ้พวกอีกาจับยอดภูเขาทองเนี่ยเคยได้ยินไหมอีกาจับยอดภูเขาทองฮะเคยได้ยินไหมครูบาอาจารย์ท่านจะเปรียบเทียบแล้วอีกาจับยอดภูเขาทองอีกาจับยอดภูเขาทองเป็นไง อีกามันบินไปจับยอดภูเขาทองไอ้รัศมีของทองนี่มันเปล่งปลั่งมามันก็คุมมาคุมกายไอ้ทองไอ้คุมกายอีกาอีกาก็เลยเข้าใจว่าตัวเองเป็นทอง พอบินออกจาก จากภูเขาทองก็ดำกากาไปหรือเจดีย์เจดีย์ทองล้มลงล้มลงก็เป็นอีกาดำตื้อตื้อตื้อบินไปเท่านั้นแหละท่านเปรียบเทียบเหมือน ใครก็ตามพระเจ้าพระสงฆ์ก็ตามลูกศิษย์ลูกหา อยู่กับครูบาอาจารย์บารมีของครูบาอาจารย์มีลาภสักการะหลั่งไหลมาเทมาเปรียบประดุจดังเจดีย์เจดีย์ทองใช่ไหมล่ะ มันก็มาลูกศิษย์ลูกหามันก็พลอยได้รับอานิสงส์อันนั้นไปด้วยก็เลยเข้าใจว่าที่ของมีมากด้วยบารมีของตัวเองความสามารถของตัวเองก็เลยใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายแบบสิ้นบ้าอะไรต่ออะไรมาแบบไม่มีปาณิปสัยพอหมดครูบาอาจารย์ไอ้ลาภสักการะทั้งหลายเหล่านั้นมันไม่มาแล้วอ่ะเพราะเป็นมาด้วยบารมีของครูบาอาจารย์พอหมดครูบาอาจารย์มันก็ไม่มาแล้วอ่ะตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้เห็นไหมไอ้คนเคยรวยแล้วจนมันอยู่ได้ไหมใช่ไหมหรือตัวเองออกจากครูบาอาจารย์ไปเนี่ยก็อีกเป็นอีกาทั้งตัวเนี่ยก็ทุกข์ยากอดจนอย่างเก่ามันไม่มีแล้วมันจะอยู่ได้ไหมล่ะ นี่แหละครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้แม้มีมากก็ให้ยินดีพอใจในส่วนน้อยนะให้รู้จักรู้จักของที่ใช้มีคุณค่าเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยใช้ของเนี่ยเหนือยิ่งกว่าฆราวาสใช้อีกฆราวาสเราไปซื้อมาสิบบาท มาซื้อซื้อมาสิบบาทเราอาจจะใช้ของอันนั้นได้แค่แปดบาทเก้าบาท แต่พระเราเนี่ยได้ของมาเขาเอาซื้อมาสิบบาทเข้ามาถวายพระเนี่ยพระก็ใช้ของนั้นให้คุ้มเป็นยี่สิบบาทเป็นสิบห้าบาทยี่สิบบาทนู่นน่ะต้องใช้ให้มันคุ้มยิ่งกว่านั้นอีกอ่ะมาปะแล้วปะอีกมาซ่อมแล้วซ่อมอีกมาอะไรต่ออะไรให้มันคุ้มจริงๆนี่คือการใช้ของพระเพราะฉะนั้นไอการที่พวกเรายังรักษาประเพณีของนางวิสาขาไว้ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาโดยเฉพาะพวกเราชาวพุทธ ในสกลนครเนี่ยหลั่งไหลกันมาเป็นประจำทุกปีทุกปีเป็นสิ่งที่น่ายกย่องเป็นแบบฉบับให้แก่ชาวพุทธจังหวัดอื่นหรือหมู่อื่นได้อย่างสวยงามที่สุดเลยเพราะว่าจังหวัดอื่นไม่จังหวัดอื่นในกลุ่มอื่นอาจมีแต่ไม่กลุ่มใหญ่อย่างพวกเราหรือไม่ทั่วไปอย่างพวกเราอาจจะมีเป็นเป็นคนเป็นกลุ่มเป็นเป็นเล็กๆน้อยๆอะไรต่ออะไรไปมันไม่กระจายไปทั่วเหมือนกับชาวสกลนครเราอย่างนี้เพราะฉะนั้นพวกชาวสกลนครเราเนี่ยเรายึดในสิ่งที่เป็นมงคลในสิ่งที่ดีงามไว้ประจำของพวกเราเมื่อเราทำไปอย่างนี้ต่อไปอนุชนรุ่นหลังมีลูกมีหลานเราเขาไปเห็นปู่ย่าตายายเขาเห็นพ่อแม่เขาทำเขาก็ทำสืบสืบสืบต่อมาประเพณีอันดีคืออริยะประเพณีประเพณีอันสวยงามอันประเสริฐอันนี้มันก็สืบต่อไปเรื่อยสืบต่อไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุดเราต้องยอมรับว่าศาสนาเนี่ยศาสนาอยู่ได้ไม่ที่อยู่ได้เพราะเพียงแค่การปฏิบัติอย่างเดียวจะมานั่งหลับหูหลับตาพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวแล้วให้ศาสนามันอยู่มันอยู่ไม่ได้หรอกเปรียบประดุจเหมือนต้นไม้ต้นไม้แม้นมันมีความสำคัญอยู่ที่แก่นไม้ อยู่ที่แก่นของต้นไม้นั้นแต่ถ้ามันไม่มีเปลือกไม่มีกระพี้มันอยู่ได้ไหมต้นไม้นั้นอยู่ไม่ได้แน่นอน แม้มันมีความสำคัญอยู่ที่แก่นแต่มันก็ต้องมีเปลือกมีกระพี้ห่อหุ้มไว้ต้นไม้นั้นจึงสมบูรณ์ศาสนาของเราก็เหมือนกันศาสนาของเราหลักใหญ่หลักเกณฑ์สำคัญที่สุดอยู่ที่การปฏิบัติคือการภาวนาจิตตภาวนามันเป็นความสำคัญแต่ก็ต้องมีเปลือกมีกระพี้คือมีประเพณีต่างๆมีศาสนาพิธีมีการเนี่ยเป็นเป็นประเพณีต่างๆอันนี้มาห่อหุ้มไว้มาปะปนไว้ศาสนาของเราจึงอยู่ยั่งยืนได้เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามารักษาประเพณีอันนี้มาถวายส่วนนี้ก็เป็นการช่วยกัน จรรโลงหรือรักษาพุทธศาสนาของเราให้มั่นคงยั่งยืนสืบๆต่อไปและโดยเฉพาะว่าการเข้าพรรษาเราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นโอกาสเป็นเวลาที่พระเรามาอยู่รวมกันศรัทธาญาติโยมผู้ที่เขามีมีความพร้อมต่อการที่จะปลีกแวะออกมาจากภาระการงานหน้าที่หรือครอบครัวบ้านเมืองเข้ามาแสวงหาการปฏิบัติธรรมอบเพื่ออบรมจิตอบรมใจของเขาให้หนักแน่นมั่นคงในศีลในธรรมยิ่งขึ้นเขาก็เปปีกแวะออกมาจากสังคมออกมาจากครอบครัวเข้ามาอยู่มาจำอาจจะจำพรรษาในวัดตลอดไตรมาสเหมือนกับพระหรืออาจจะมาเพียงเฉพาะวันพระหรืออาจจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์หรืออาจจะมาในวันที่สามารถมาได้ ก็เข้ามาอยู่รวมกันในวัดในตลอดในพรรษาเพื่อในการศึกษาในการปฏิบัติเพราะการอยู่รวมกันมันก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้ศึกษาได้ปฏิพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันถ้าหากมีอะไรสงสัยในข้ออรรถข้อธรรมเราก็มาปรึกษาหารือกันได้แล้วก็มานำพากันในการปฏิบัติมันก็หนุนส่งไปหนุนส่งไปเปรียบประดุจเหมือนก่อกองไฟ เราก่อกองไฟใช้ฟืนหลายๆดุ้นมารวมกันน่ะไฟมันติดดีไฟมันลุกดีเมื่อไฟมันลุกแล้วมันติดแล้วเราดึงออกไปดุ้นหนึ่งมันก็ติดเพราะมันติดแล้วอ่ะแต่ถ้าเราไปก่อไฟฟืนดุ้นเดียวเรามันไม่ค่อยติดหรอกมันไม่ติดมันติดยากใช่ไหมล่ะเหมือนกับพวกเราเนี่ยเราจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยตัวของเราเองเราด้วยความปรารถนาด้วยความมีพื้นฐานของความศรัทธาเราจะมาอบรมมาปฏิบัติธรรมด้วยตัวเราเองอยู่ที่บ้านอยู่ที่เรือนอะไรต่ออะไรพอเราตั้งใจว่าวันนี้ฉันจะไปสวดมนต์ไหว้พระฉันจะไปนั่งภาวนาเอามันสักชั่วโมงนึงพอไปถึงพอได้เวลาไปคุกเข่าอรหังสัมมาเกิดขี้เกียจแล้วเอาแบบว่าแบบเมื่อวานเนี่ยไปแค่อรหังมันยังไม่จบเลยเอาแบบว่าเมื่อวานเนี่ยจบแล้วเห็นไหมเออนั่งภาวนานั่งภาวนาแต่ตั้งใจว่าจะนั่งภาวนาตั้งแต่เท่านั้นเท่านี้แหละพอนั่งไปหน่อยโอ้ยขี้เกียจแล้วเลิกเถอะมาเลยไปถึงเลิกเถอะพอมานั่งภาวนาเจ็บหลังเจ็บแข้งเจ็บขาหน่อยก็โอ้ยเลิกเถอะวันไหนก็ไปถึงไอ้แค่เลิกเถอะเลิกเถอะเลิกเถอะผลที่สุดมันเลยไม่ไม่ได้ดิบได้ดีไอ้คนมันจะได้ดีแค่เลิกเถอะมีเหรอใช่ไหมล่ะแต่พอเรามาอยู่ในรวมหมู่รวมคณะเข้ามาในในวัดในวาที่เขาจำพรรษาโอ้ต่างคนต่างมีความภาคความเพียรมีความมุมานะมีความขยันหมั่นเพียรมีความสำรวมกันทั่วไปไม่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ว่าอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมมี เคร่งครัดจริงจังสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาอะไรต่ออะไรพอเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มในหมู่เขาเราจะมาขี้เกียจขี้ค้านเราจะมาหลอแหละโลเลเหลวไหลเราก็เริ่มรู้จักอายหมู่แล้วโอ้ยหมูเขายังนั่งได้เลยโอ้ยหมูเขายังเดินจงกรมได้เลยโอ้ยหมูเขายังทำได้เลยแล้วเราจะมาเลาะแหละเราจะมาเหลวไหลเราจะมาเลิกโอ้ยขายขี้หน้าหมูขายขี้หน้าเพื่อนเอาผลที่สุดก็เลยฝืนตามหมู่เพื่อนไปฝืนไปฝืนไปผลที่สุดฝืนไปเมื่อเมื่อมันฝืนไปมันก็ค่อยๆเข้าหลักเข้าเกณฑ์เข้าหลักเข้าเกณฑ์ไปเรื่อยต่อไปก็เลยสามารถฝืนตัวเองได้ฝืนความขี้เกียจขี้ค้านได้ฝืนความมักง่ายของตัวเองได้ก็มีหลักมีเกณฑ์เริ่มมีหลักมีเกณฑ์เริ่มภาวนาเป็นพอเราไปอยู่เองอยู่บ้านอยู่เรือนอยู่ที่ไหนเราก็ภาวนาได้เพราะมันภาวนาเป็นแล้วมันได้หลักแล้วอ่ะสามารถฝืนตัวเองได้แต่เบื้องต้นยังไม่สามารถฝืนตัวเองได้ยังไม่มีหลักให้พากันขวนขวายแสวงหาหมู่เพื่อนเรียกว่ากัลยาณมิตรแสวงหาสถานที่สถานที่อันเหมาะอันควรว่าวัดไหนที่เหมาะต่อเราที่มีความสงัดความวิเวก ที่มีที่ ที่เหมาะควรต่อเราแล้วเราก็แสวงหาวัดนั้น มีหมู่มีเพื่อน กลุ่มไหนที่เหมาะต่อเราเราก็แสวงหาหมู่เพื่อนอย่างนั้นมีครูบาอาจารย์ไหนที่จะพอแนะนำบอกกล่าวสั่งสอนเราให้มีเรามีความเข้าใจหรือเพิ่มพูนกำลังจิตกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติแก่เราได้เราก็ขวนขวายแสวงหาครูบาอาจารย์อย่างนั้นเมื่อเราได้ทั้งสถานที่ได้ทั้งหมู่คณะได้ทั้งครูบาอาจารย์ก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะมามุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกคนเราจะมีความสุขอย่างแท้จริงจิตนั้นต้องมีธรรม ถ้าจิตไม่มีธรรมแล้วแม้เราจะมีภายนอกมากมายไก่กองมียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหลมีฐานะเป็นมหาเศรษฐีจิตก็มีแต่ความว้าวุ่นจิตมีแต่ความดิ้นรนทุรนทุรายจิตมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความกุ้มอกกุ้มใจมีความมืดบอดแล้วเราจะไปหาความสุขมาจากไหนชีวิตของเราจะมีคุณค่าอะไรใช่ไหมล่ะเอาถ้าจิตถ้าเราจะมีฐานะมียศถาบรรดาศักดิ์ในระดับไหนก็แล้วแต่ถ้าจิตใจของเรามีความเบิกบานมีความอิ่มเอิบเบิกบานผ่องใสมีความร่มเย็นอยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขอยู่ที่ไหนมันก็มีคุณค่ามันมีคุณค่าอยู่ที่จิตเพราะฉะนั้นอันนี้แหละวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เข้าพรรษาใกล้เข้าพรรษาอีกไม่กี่วันแล้วนะนี่วันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสองวันเข้าพรรษาก็วันที่ ยี่สิบแปดโอ้ยอีกไม่กี่วันก็พากันคิดเด้อพากันคิดดีว่าพรรษานี้เราจะเอาอะไรประโยชน์จากจากการเข้าพรรษาถามดูตัวเราเองเราวิ่งเต้นหามาทางโลกหาใส่ปากใส่ท้องเรามามากมายไก่กองกี่หนาวกี่เดือนกี่ฝนแล้วถ้าพูดถึงตะวันนะตะวันมันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มองแต่ละคนมองแต่ละคนไปเนี่ยว่ายมันตะวันบ่ายทั้งนั้นตัวเลยฮะมันไม่มีใครเช้าไม่มีใครสายเลยสักคนตัวมันมีแต่ตะวันบ่ายแล้วบ่ายแล้วมันจะไปไหนมันนอกจากไปค่ำไปมืดมันไม่มีมันไม่มีโอกาสเช้าอีกนะไม่มีโอกาสสายอีกแล้วนะมันมีแต่ไปค่ำแหละแต่ถึงแม้มันใกล้ค่ำแต่มันยังไม่ค่ำมันยังพอมองเห็นพอทำอะไรได้เพราะนั้นอ้าวชีวิตของพวกเรามันมีวันสิ้นสุด มีวันสิ้นสุดสักวันหนึ่งเพราะนั้นแต่ถึงแม้มันมีวันสิ้นสุดแต่ขณะนี้พวกเราเดินทางไปสู่ความสิ้นสุดแต่ยังไม่ถึงจุดความสิ้นสุดมันยังเป็นโอกาสที่พวกเราจะเตรียมพร้อมจะขนสิ่งขนของอันมีคุณค่าพร้อมที่จะไปถึงจุดสิ้นสุดได้อย่างอาถรรพ์เหมือนพวกเราเตรียมพร้อมในการลงเมื่อเราลงเรือลงเรือเราก็เตรียมพร้อมไว้ที่เตรียมพร้อมไว้เอาเรือมันอาจจะล่มอาจจะตกน้ำตกท่าใส่เสื้อชูชีพไว้เลย ใช่ไหมใส่เสื้อชูชีพพอใส่เสื้อชูชีพแม้เราอยู่ในเรือก็สบายใจแหละไหมเออถ้าเกิดมันเรือล่มเนี่ยถ้าเกิดเรือล่มมาเนี่ยโอ๊ยเราก็อยู่ในน้ำได้อย่างสบายถ้าเกิดเรือไม่ล่มไปถึงฝั่งไปถึงฝั่งโอ๊ยเราสบายเลยลุกจากเรือไปขึ้นฝั่งได้สบายเลยชีวิตของพวกเราเหมือนกันเราไม่แน่นอนว่าเราจะตกน้ำตกท่าไปเมื่อไหร่เหมือนกันในขณะนี้เราลงเรือแล้วมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องไปถึงฝั่งนี่ใช่ไหมล่ะไอ้ความแก่ความเจ็บความตายมันไม่คอยหรอกแปดสิบปีเก้าสิบปีแล้วจึงแล้วจึงมาถึงเรามันมาถึงเราได้ทุกวันทุกเวลาใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมไว้เลยว่ามันมาถึงเราเมื่อไหร่เราต้องมีความอาถรรพ์มีความกล้าหาญมีความเบิกบานอยู่ในท่ามกลางนั้น ถ้าเราจะไปจุด <coughs> จุดสุดท้ายมาถึงเราเมื่อไหร่เราต้องถึงจุดสุดท้ายด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใส เพราะนั้นจิตใจจะถึงวันสุดท้ายด้วยจิตใจที่เบิกบานผ่องใสเราต้องเตรียมพร้อมแต่วันนี้เหมือนเราลงเรือแล้วใส่เลือดเสื้อชูชีพไว้เลยใช่ไหมล่ะใส่เสื้อชูชีพไว้เลยถ้าเราไม่ตกน้ำกลางท่ากลางทางไว้มันไปถึงฝั่งถึงฝาเออไปถึงแปดสิบเก้าสิบร้อยปีเอออันนั้นถือว่าเออมันโชคดีของเราอ่าแม้มีว่าแสดงว่าเราสะสมบุญบารมีมามากมายไก่กองแต่ถึงแม้เราไม่ได้สะสมไปถึงว่าจะไปถึงจุดสุดท้ายไปถึงฝั่งเอาแปดสิบเก้าสิบปีเราอาจไปตกน้ำตกท่ากลางทางก็ได้ใช่ไหมแต่เราก็ตกด้วยความปลอดภัยเพราะมีเสื้อชูชีพเป็นที่พึ่งของเราอันนี้เรามีบุญเป็นที่พึ่งของเราเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเราแล้วนี่แหละเราจะอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเบิกบานผ่องใสเพราะความเป็นคนมีบุญของพวกเราไอ้บุญไม่ได้เกิดขึ้นมาจากลอยๆไม่มีไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการหยิบยื่นให้แก่กันนี้มันต้องเกิดขึ้นมาจากอัตตาหิอัตโตนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราเองดังเช่นที่วันนี้ที่พวกเราได้พากันมาแสวงหาบุญอย่างในวันนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากแง่คิดไว้แก่พวกเราทุกท่านทุกคนว่าพรรษานี้เราจะเอาอะไร ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเราจะเข้ามาภาวนาให้ได้ทุกวันพระหรือใครมีความสามารถจะเข้ามาจำพรรษาตลอดพรรษาหรือเอาถึงแม้เราไม่ได้ตลอดทุกวันพระแต่เราจะเอาเวลาที่เรามีความสะดวกที่เรามีความมีความสะดวกมีความเบาเบากายเบาใจมีภาระเบาบางแล้วเราจะเข้ามาหรือถ้าเรายังมีภาระหนัก สุมตัวเราเต็มเราไม่สามารถหลีกเล้นปีกแวะภาระของเราได้เราก็เอาบ้านของเราเนี่ยเป็นวัดว่าเอาเข้าพรรษานี้แหละเราไม่มีโอกาสไปวัดแต่เราอยู่ในบ้านเราอยู่ทุกวันแล้วเราก็นอนทุกวัน เอาตอนนี้ก่อนนอนทุกวันเราจะกราบพระไหว้พระแล้วเราจะนั่งภาวนาให้ได้อย่างน้อยสักห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีก็ว่ากันไปตลอดพรรษานี้เนี่ยตั้งจิตลงไปให้แน่วแน่ตั้งแต่ตั้งสัจจะลงไปแล้วรักษาตามสัจจะที่เราตั้งไว้จะเป็นสัจจะบารมีของเราเองถ้าใครรักษาสัจจะบารมีสร้างสัจจะบารมีได้แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นพลังในชีวิตอย่างมหาศาลเลย พระโพธิสัตว์ได้มาอุบัติมามาเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าในขณะที่เสวยเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์ได้สร้างสัจจะบารมีมามากมายไก่กองเพราะฉะนั้นสัจจะบารมีอันนี้แหละเมื่อพระองค์มามามาในภพชาติ หนหลังนี่พระองค์จึงพูดอะไรทำอะไรจึงมีความศักดิ์สิทธิ์มีความสำเร็จด้วยสัจจะบารมีอันนั้นทุกประการเพราะฉะนั้นอันนี้พวกเราท่านใดก็ตามคิดว่าเราจะเอาประโยชน์อะไร ก็ให้พากันเอาให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองตลอดพรรษาว่าเราจะทำอะไรที่มันเป็นความดีที่มันเป็นบุญที่มันเป็นกุศลทั้งทางกายทางวาจาและทางใจของเราก็จะเป็นมงคลในชีวิตของพวกเราอย่างเอกอุอย่างที่สุดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุโมทนาด้วยนะ อ้าว วันนี้ก็ขออนุโมทนา ต่อพวกศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ได้พยายามรักษาประเพณีอันนี้ไว้ โดยโดยสามารถสละกาเวล่ำเวลาสละภารกิจทุกสิ่งทุกประการของตนเอง มาในวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเพราะการที่จะมาประจวบโอกาสอันอย่างนี้นั้น เป็นของเป็นไปได้โดยยากเพราะว่าชีวิตนั้นเป็นของเปราะบางสุขภาพร่างกายนั้นเป็นของเปราะบางการรักษาชีวิตการรักษาสุขภาพร่างกายการรักษาทรัพย์ การรักษาศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยาก แต่พวกเราก็สามารถรักษาตลอดรอดฝั่งจนมาถึงวันเช่นนี้พวกเราก็ได้น้อมนำเอาประเพณีของพระพุทธเจ้าหรือเรียกว่าอริยประเพณีมาประพฤติปฏิบัติโดยการน้อมนำมาถวายซึ่งผ้าอาบน้ำฝนในวันนี้ก็ขออนุโมทนาพวกเราทุกท่านทุกคนให้ประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ